ฮัลโหลทุกคน Pikulham นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวลิปใหม่ของ 4U2 นะคะ เขาออกของใหม่มาอีกแล้วค่ะทุกคนเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือจะเป็น Mineral Tint Oil นะคะ ฟังจากชื่อ Tint คือต้องยังไงต้องบางเบา สีต้องชัด มีความแนบปากไม่ใช่แบบ matte แล้ว Mineral Tint Oil นะคะ ทุกคนคำว่า Oil เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนบำรุงริมฝีปากด้วยเนาะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไม่พูดเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสวอตทีละสีไปเลยค่ะ กุลขอปาดให้ดูตรงนี้นะคะทุกคน เบอร์1นะคะ เบอร์1ลงปากเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน จากที่ใช้นะคะ รู้สึกว่าเนื้อเขามีความบางมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ลุคที่แบบเป็นปากวาวๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนลุคแบบ glossy glossy นิดนึงวาวๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์2นะคะ อันนี้ก็ดูจากหลอดนะ จะเป็นสีแบบโทนส้มๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นเบอร์3ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์4ค่ะ สีที่4อันนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนเป็นแบบสดใสมากๆเลย พี่กุลชอบสีนี้นะคะ ต่อไปสีที่5ค่ะ ต่อไปเบอร์6ค่ะ ต่อไปเบอร์7ค่ะ ตัวนี้ก็แบบสีชมพูมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าคนสีผิวเข้มอย่างเรานะคะ จะใช้ได้ไหม ต่อไปเบอร์9นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีที่แบบออกโทนส้มอิดๆนิดนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เบอร์9ต่อไปเบอร์10ค่ะ ต่อไปเบอร์ 11 ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแบบส้มแซบเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าจะมีความแบบจี๊ดจ๊าดนะคะ ไม่ใช่เชิงส้มอิดนะคะ ประมาณนี้เบอร์ 11 นะ สีแซ่บมากเลยทุกคน มีความติดแดงด้วยนะคะ เบอร์ 11 ต่อไปเป็นเบอร์สุดท้ายค่ะ เบอร์นี้เบอร์ 12 ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ 12 นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสวอตลิปใหม่ของ 4U2 นะคะ Mineral Tint Oil นะคะ ทั้ง 12 สีก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ลองดูกันนะคะว่าชอบสีไหน ใครชอบสีไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอก Pikulham ไว้ด้วยนะคะสำหรับการสรุปในการรีวิวของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น tint ที่เนื้อค่อนข้างบางแล้วก็แนบปากนะคะ เวลาที่เราทาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะให้สัมผัสแบบ glossy นะคะ ก็คือมีความเงาเงาคล้ายๆเราทากลอสแต่ว่าไม่เหนียวไม่หนึบนะคะทุกคน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเรื่องความติดทนจะสู้ลิป matte ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องเติมระหว่างวันอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมพกไปเติมระหว่างวัน Pikulham ชอบนิดนึงเพราะว่าเนี่ย Pikulham swatch ไปทั้งหมด 12 สีคือปากไม่แห้งเลยทุกคน ไม่ต้องทาลิปมันเลย เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า Pikulham อะสวอตแบบต่อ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 กันเลยอะโดยที่ไม่มีการทาลิปมันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นสีจริงตามนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถไปลองสวอตกันได้นะคะ หรือว่าจะใช้คลิปของ Pikulham เนี่ยดูเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็สั่งออนไลน์กันแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็ควรอยู่ที่บ้านอย่าออกไปไหนโดยที่ไม่จำเป็นใช่ไหมคะโอเค ถ้างั้นวันนี้นะคะ Pikulham ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามให้ Pikulham ด้วยนะคะ เดี๋ยว Pikulham จะมาทำรีวิวอีกหลาย ๆ อย่างให้เพื่อนๆดูค่ะ ถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็บอกกันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ